เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องบินเพื่อที่จะไปเปรูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลิมานะคะ เรากำลังรอต่อเครื่องเพื่อที่จะต่อไปที่ Cusco
Cusco. All the countries I've been, this is in my top three.
เออ Really?
Yeah.
น่ารักจังเลยช่วยจนวินาทีสุดท้าย หนูอยากพาพ่อมามากเลยอะร้องไห้เฉยมันสวยจริงๆที่นี่ใช้เวลาสร้างประมาณ ห้าสิบ ปี เอาหินมาจากทางฝั่งนู้น ห่างจากที่นี่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ จะเอาไปฝากพ่อนะคะ เป็นเบบี้อัลปาก้านะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่บนรถบัสนะคะ เราจะเดินทางไปที่ซานติอาโกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องบินเพื่อที่จะไปเปรูกันค่ะ เป็นหนึ่งใน list ของทรายเลยนะคะ ตอนเด็กๆนะคะทรายเคยดูสารคดีกับพ่อนะคะ ที่เป็นสารคดีเกี่ยวกับมาชูปิกชูนะคะ ก็เลยแบบว่า โอ้ยมันเป็นความทรงจำฝังใจเนาะ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะได้ไปกันแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเดินทางกันเลย ซานติเอโก
Santiago.
ซานติอาโก ซานติอาโก
Olviden que el uso de mascarilla cubriendo nariz y boca es obligatorio. Empezamos.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ลิมานะคะ เรากำลังรอต่อเครื่องเพื่อที่จะต่อไปที่ Cusco
Cusco.
อ่า ต่อไปที่ Cusco นะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมง นิดๆ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็นั่งรอวนไปเนาะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะได้ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ได้ขึ้นรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปโฮสเทลกันนะคะ
People drive crazier to drive than in Chile.
Yeah, I'm scared.
You're going to love Peru.
Yeah.
Of all the places I've been, of all the countries I've been, this is my top three.
Uh, uh, really?
Yeah. Last time I came here, maybe around eight years ago.
Eight years ago.
Uh.
น่ารักจังเลยช่วยจนวินาทีสุดท้าย
Muchas
Muchas gracias.
¿Acaban de llegar o largo tiempo ya estaban aquí en la
ที่นี่สวยจังเลย
Único que queda hacia el sur de Santiago, Modore.
เหนื่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวขอพักกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ หมดสติค่ะ ไม่มีสติหลงเหลือ ว้าว โคตรสวย อะไรจะเป็นธีมเดียวกันขนาดนี้ สวยมาก ใครที่ขึ้นมาด่านฟ้านะคะ เขาจะเสิร์ฟชาใบโคคากันทุกคนค่ะ เอา taste ดิ
Chayo.
ชัยโย เป็นไงคะรสชาติ
Not too much taste. It doesn't have sugar, but it's good for altitude.
อืม อ่า ทุกคนคะเป็นอะไรที่แบบเหมือนฝันเลย คือแบบว่าทรายอะอยากมาที่นี่มากทรายอยากมานานแล้วทรายก็รู้สึกว่าทรายชอบความอินคาใช่ทรายชอบความแบบทางโซนแบบเปรูอินคาประมาณเนี้ยทรายชอบ ไม่รู้อีใจใจใจดูสารคดีหลายๆอย่างแล้วทรายรู้สึกว่า โอ้ยฉันต้องมาให้ได้อะแล้วคือแบบว่ามันได้มาแล้วทุกคนคือจะร้องไห้อะอยากให้พ่อมาด้วย <laughs> He scared the plane.
Difficult than
ว่าป๋าอย่ากลัวเครื่องบินได้ไหมอะหนูอยากพาพ่อมามากเลยอะร้องไห้เฉย Hola Hola
Hola, buenos días.
Hola
Que tenga bonito día. Gracias.
เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้ากันเนาะแล้วเดี๋ยว วันนี้นะคะมี เอ่อพวกเราจอง city tour ไว้เนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในเมืองกันนะคะ ทุกคนอะไรมันจะสวยเป็นธีมเดียวกันขนาดนี้ดู อันนี้เป็นจัตุรัสของเขานะคะ คือแบบว่าสวยมาก โอ้ยเมื่อวานทรายถึงกับร้องไห้เลยอะคือแบบว่า เออมันสวยจริงๆ ทุกคนข้าวเช้ามาแล้วค่ะ เป็นแซนด์วิชไก่นะคะ แล้วก็มีเหมือนกับมันฝรั่งเล็กๆ ทอดอยู่ข้างในด้วย หลาย texture แล้วก็ทรายสั่งชามานะคะ ส่วนจาเวียก็สั่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นกาแฟนะคะ Salud Salud
Salud.
เออ ถ้าหนึ่งก็ราวๆสิบบาท อันนี้สามก็คือสามสิบก็ รสชาติธรรมชาติ ธรรมชาติ ตอนนี้เราก็มานั่งรอตรงนี้นะคะ ตรงจัตุรัสที่ลานน้ำพุนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทัวร์รอบเมืองกันนะคะ เขาก็จะมาเรียกชื่อเนาะแล้วว่าอ่าโรบาโตไหมจาเวียไหม อ่า señorita what's your name something like that คือมาถามนะคะว่า <laughs> ชื่ออะไรนัดทัวร์ไว้หรือเปล่านะคะ เขาก็จะมารับเรานะคะ เวลานัดเนี่ยเก้าโมงเราก็มานั่งรอประมาณแปดโมงกว่าๆก็มานั่งรอนะคะ แดดก็เริ่มมาเริ่มแรง <laughs> เริ่มร้อนนะคะ นั่งรอแบบนี้เนี่ยก็จะมีคนมาถามว่า เออ you อยากได้ไหมเซลฟี่ไหม แล้วก็ มีสร้อยคอมาขายนะคะ บางทีก็เอารูปวาดมาขายด้วย หรือบางคนก็เอาสเวตเตอร์มาหมวกกันหนาวมามาขายให้เรานะคะ ก็มาถามว่าเอออยากได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่คนมานั่งรอกันนะคะ แล้วก็ คือมันเป็นเหมือนสวนสาธารณะมันก็จะมีคนมาอยู่ตรงนี้เยอะนะคะ แล้วก็สวยงามบรรยากาศดีนะคะ Cusco นะคะ เป็นเมืองที่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ Hola.
La visita de lo que es el primer lugar o primer centro, que es el Coricancha.
Original ดั้งเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นอิฐแบบนั้นนะคะ ที่เป็นของชาวอินคาที่เขาใช้ที่เป็นแบบว่าสมัยก่อนไม่มีอะไรเลย เอาเครื่องมือแบบยุคหินเลยนะคะ สร้างอิฐให้ได้แบบนั้นแล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ เกิดแผ่นดินไหวอะไรก็ไม่เคยจะถล่มลงมานะคะ แต่ว่าเราจะเห็นเป็นประติมากรรมที่คล้ายๆกับทางยุโรปแบบนี้นะคะ ก็คือในช่วงสมัยที่ชาวสเปนนะคะเข้ามา เราจะเห็นว่าเขาสร้างโบสถ์เพิ่มเติมเป็นทับซ้อนกับพื้นที่ของชาวอินคาดั้งเดิมนะคะ
Caramelitos de coca.
Inca Temple, Inca Fortress.
Temple for the Sun and the Rainbow and the
And the lightning.
ที่นี่ใช้เวลาสร้างประมาณ ห้าสิบ ปี เอาหินมาจากทางฝั่งนู้น ห่างจากที่นี่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ เป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเดิมนะคะ มันถูกทำลายตอนช่วงที่สเปนเข้ามานะคะ แล้วก็เกิดการสู้รบกันนะคะ นี่ถ้าสมมุติได้เห็นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นของที่เขาสร้างชาวอินคาสร้างนะ มันน่าจะตื่นเต้นน่าดูกับความใหญ่อลังการอันนี้นะคะ อุ้ยนั่นมันคือคน
Nunca he visto este. Está emocionado.
<laughs> เท่าไหร่นะจาเวียไฟเหรอ
Five.
เอ้ยไหนนะ
Ah, we, this we eat with cheese, like this. See?
อ้า
¿Eh?
อุ้ยเย้ very new for me
En Tailandia no tienen de ese.
มันเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวที่เป็นเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็มีชีสโปะมาให้อย่างนี้เลย เดี๋ยวเราลองกินสิ มันกินยังไงอ่ะ เขาบอกกินคู่กัน อืม อืม อร่อยอ่ะ กินกับชีสก็เค็มๆมันๆ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยไหม
Mm-hmm.
ชีดาวชีดาว อร่อยมากเลยอ่ะ เอ้ย แบ่งครึ่งไหมอะ ครับครับเป็นวัดที่ชาวอินคาเรียกว่าปาชามามะ
This is this is the temple for the Pachamama.
อืม
Say
ปาชามามะ
Pachamama.
ปาชามามะ What they do?
And the Pachamama is the Mother Earth.
อ่า <laughs> We not tall enough. <laughs>
They found have human D N A. They say it can be alien.
อ่า
Acá colocaban un espejo y ahí tenemos todavía el marco.
ทุกคนเรามาช็อปอัลปาก้าที่มันขายเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ดูน้องน่ารักจังเลยอะ so cute. Hola Hola อัลปาก้าทำไมน่ารักจัง
Buenos días, todavía somos días, ¿sí? Las prendas pues se lavan con champú.
อันนี้เป็น baby baby อัลปาก้า
This born de alpaca, ¿ok?
Miren, eh, tiene que oler a cabello quemado o carne asada. veintidós colores naturales. Nosotros la hacemos hervir una hora a dos horas según al color que queramos, ¿sí? Y nosotros lo podemos teñir con esta, chicos, miren.
อืม
Por ejemplo, acá le agregamos un poquito de limón, ya nos va a dar otro color. ¿Sí? Podemos sacar veintidós colores. Utilizamos flores, hojas, raíces, semillas de maíz, muy bueno para el tinte natural. ¿Sí?
ทุกคนคะในที่สุดทรายก็ตัดสินใจเอาอันนี้นะคะ <laughs> จะเอาไปฝากพ่อนะคะ เป็น baby อัลปาก้านะคะ ชิ้นนี้เนี่ยปกติแล้วราคาหนึ่งร้อยนะคะ แต่ว่าทรายต่อเขาเหลือแปดสิบนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณแปด แปดร้อยบาทถ้วนนะคะ น่ารักมากเลย พ่อต้องชอบแน่ๆเลย พ่ออยากได้ผ้าห่มนะคะ แต่ว่า
Ya la llegado.
ไม่มีปัญญาซื้อผ้าห่มให้นะคะ แพงมาก ก็ได้เป็นชิ้นเล็กๆชิ้นนี้ไปแทนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปฝากพ่อกันค่ะ น่ารักจัง ใจเย็นใจเย็น โอ้ยน้องเจ็บ น้องเจ็บ <laughs> น้อง น้องน่ารักจังเลยน้อง
This is called Tambo Machay.
อืม
It's a temple of the water. To worship the water. To make offerings to the water.
Sí.
Offering.
They don't sacrifice animals, no humans, only that offerings. For example, foods, fruits,
Mm.
อืม
juices, uh, drinks,
อืม
uh, pheromones or perfumes, like that.
อืมอืม
Only that.
อืม
Uh, with flowers,
อืม
with different colors. But others animals with blonde, no. Any, any.
อืม
He reclamado todavía.
It's called Anisado.
อานิซาโดเป็น
Anisado.
แอลกอฮอล์ที่
Pero esta no es bebida alcohólica, ¿eh?
ทำที่นี่นะคะเขา
¿Puedo comenzar?
offer เรา
Ah, ya. Damas y caballeros, tengan ustedes muy buenas tardes. Antes de comenzar, yo les quiero hacer una pregunta. Ahora sí, mis amigos, amigos, por favor, me gustaría que toditos le hagan sus vasitos, toditos, toditos. Al que se brinde el brindis, yo le voy a llenar su vasito, ¿sí? Brindaremos por cada uno de ustedes, por todo lo vivido y también por visitar.
La hermosa ciudad del Cusco. Por favor. Uqaykusunchis kawsayninchispaq. A ver, mis amigos, ¿qué pasó? No acabo de escuchar nada. Una vez más. Uqaykusunchis.
Uqaykusunchis.
Kawsayninchispaq.
Kawsayninchispaq.
Wichayman.
Wichayman.
Urayman.
Urayman.
Chawpiman.
Chawpiman.
Ukhuman.
Ukhuman.
Uqaychis, mis amigos.
Salud, señores.
Salud, salud, salud. Brinde
Ya me emborraché.
<laughs> ¿Qué tal? ¿Qué les pareció la bebida? Riquísima, ¿verdad? Bueno, ahora sí, les presento mi artesanía.
Un poquito más le sale
Como ustedes pueden observar, esta es mi botellita anís, está forrada por diferentes mantas, diferentes colores. Les regalo esta tercera botellita que tiene anís y muña
เขาเอามาขายนั่นแหละค่ะ เขาก็เอามาให้เรา เทสด้วย
para que los niños también puedan degustar.
ถ้าใครสนใจก็ซื้อกับเขาได้นะคะ
Somos una empresa sumajal.
ตรงนั้นนะคะเป็นจัตุรัสที่เราไปเดินเล่นกันนะคะ แล้วก็ถ้ามองจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยจะเห็นค่ะ เดี๋ยวทรายจะเอาให้ดูนะ ถ้ามองจากข้างล่างขึ้นมานะคะ จะเห็นเป็นรูปปั้นอย่างนี้เลย คือแบบเรามาที่จุดชมวิวอันนี้นะคะ ใหญ่โตอลังการมาก ทัวร์ซิตี้วันนี้ก็จบลงไปด้วยดีแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ทรายจะพาไปกินข้าวกันนะคะ อาหารที่นี่คือแบบว่า เปิดประสบการณ์แล้วก็อร่อยสุดๆนะคะ เดี๋ยวทรายจะพาไปดูกันค่ะ